ดูกันชัดๆค่ะกนกขุดประวัติทีมผู้บริหารกรุงเทพมหานครของนายชัชชาติพบเคยโดนกรรมการการเลือกตั้งฟันผิดคดีปั่นหุ้น จากกรณีที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยรายชื่อทีมรองผู้ว่าราชการสี่คนวันพุธที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้แก่นายจักรพันธ์ผิวงามอายุหกสิบหกปีเคยเป็นปลัดกรุงเทพมหานครและรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายวิษณุทรัพย์สมพลค่ะอายุห้าสิบสี่ปีเคยเป็นผู้บริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้บริหารบริษัทเอกชนด้านอสังหาริมทรัพย์นางสาวทวิดากมลเวชวัยห้าสิบปีเคยเป็นผู้บริหารคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเป็นผู้เชี่ยวชาญภัยพิบัติค่ะนายสานนท์หวังสร้างบุญอายุสามสิบสามปีนักกิจกรรมด้านชุมชนองค์กรนอกภาครัฐและสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ค่ะนายชัชชาติก็ยังได้เปิดเผยชื่อที่ปรึกษาอีกเก้าคนดังนี้นายต่อศักดิ์โชติมงคลประธานที่ปรึกษานางเกษราธัญลักษณ์ภาคด้านยุทธศาสตร์พลเอกนิพันธ์ทองเล็กอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมพลอากาศโทอนุตตรจิตตินันท์ด้านสาธารณสุขพลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรีดูแลด้านการท่องเที่ยวและการประสานงานนางสาววิลาวัณย์ธรรมชาติดูแลด้านการประสานงานกลุ่มการเมืองนายอรรถเศรษฐ์เพชรมีศรีดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานและการระบายน้ำนายพานุมาตรสุขอัมพรดูแลด้านคนพิการและการออกแบบสาธารณูปโภคเพื่อคนทุกกลุ่ม นายพรพรหมวิกฤตเศรษฐ์ดูแลด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์และเทคโนโลยีและตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่ากรุงเทพมหานครประกอบไปด้วย นายเอกวรัญญูอัมรปานโฆษกกรุงเทพมหานครนางสาวสนิจิวจินดานายจิรัตน์มาไวยนายสิทธิชัยอรัญญกานนท์โดยล่าสุดค่ะทางด้านของนายกนกรัฐวงศ์สกุลพิธีกรข่าวรายการชื่อดังช่องท็อปนิวส์ได้โพสต์ข้อความใน Facebook กนกรัฐวงศ์สกุลแฟนเพจว่าเห็นกันชัดๆแล้วทีมบริหารของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครหลายท่านเป็นหน่อเนื้อเชื้อเดียวกันเอาเถอะครับเมื่อมีคนเลือกท่านมาถึงล้านแปดแสนกว่าเสียงก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะแต่งตั้งใครก็ได้สนิจิวจิตดานอกจากเป็นผอ.สถาบันเยาวชนเพื่อไทยแล้วยังเคยถูกกรรมการการเลือกตั้งลงโทษฐานปั่นหุ้นเกียรติธนาขนส่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดนปรับ เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทเอกวรัญญูอัมรปานผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่ากรุงเทพมหานครและโฆษกกรุงเทพมหานครมาจากผู้ประกาศข่าว Voice ที วี พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครเคยเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมในยุครัฐบาลปูโกงจำนำข้าวเป็นมันสมองในทีมยุทธศาสตร์หาเสียงเลือกตั้งให้ชัชชาติครั้งนี้พิมุกสิมโรจน์เลขาผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็เคยเป็นอดีตสสพรรคไทยรักไทยเขตบางพลัดและยังเป็นรองโฆษกพรรคไทยรักไทยคนที่ไม่ได้เลือกก็ได้แต่มองตาปริบๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ